ก่อนเราจะไปทำกิจกรรมเราไปทบทวน A ถึง Z กันก่อนนะคะเด็กๆ
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
ให้เด็กๆหยิบชุดบันทึกร่องรอยการเรียนรู้ขึ้นมาแล้วเปิดหน้า สิบเจ็ด นะคะ เขาให้เด็กๆดูภาพเหตุการณ์ในสนามเด็กเล่น แล้วขีดกากบาททับภาพเด็กที่กำลังโกรธ และขีดเส้นเฉียงทับอักษร F ที่ซ่อนอยู่ในภาพจำนวน ห้า ตัวค่ะเด็กๆ อ่า เด็กๆลองช่วยคุณครูสังเกตสิคะว่า ภาพไหนเป็นภาพเด็กที่กำลังโกรธบ้าง อ่า เด็กๆเห็นแล้วเด็กๆขีดกากบาทเลยค่ะ ทับที่ภาพเด็กกำลังโกรธ ต่อไปนะคะ เขาให้ขีดเส้นเฉียง ทับอักษร F ที่ซ่อนอยู่ในภาพจำนวน ห้า ตัว เดี๋ยวเรามาขีดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่า ตัวที่หนึ่งอยู่ตรงต้นไม้นะคะ ตัวที่สองอยู่ตรงไหนคะลูก อยู่ตรงโรงเรียนนะคะ ตรงอาคารโรงเรียน ตัวที่สามอยู่ตรงไหนลูก อยู่ตรงม้ากระดก อ่า ตัวที่สี่อยู่ตรงไหน ตรงสไลเดอร์ อ่า และตัวสุดท้ายตัวที่ห้าอยู่ที่หาดทรายหรือกองทรายนั่นเองนะคะ เด็กๆเก่งกันทุกคนเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปส่งในไลน์กลุ่ม แล้วกลับมาพบกับคุณครูไม้ได้ใหม่ บ๊ายบายค่ะ